بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ เรา อยู่ในประเทศไทยนะครับความเป็นมุสลิมของเรา เราได้รับ ความเป็นอิสระ เราได้รับสิทธิเสรีภาพนะครับเพราะเรามีองค์อัครศาสนูปถัมภก ในหลวงของเรานั้นกับการให้สิทธิกับผู้ที่นับถือศาสนาห้าศาสนาที่ถูกบัญญัติไว้เนี่ยอิสลามเป็นศาสนาที่สองที่อยู่ในประเทศไทย เราก็จะเห็นว่าภาพที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างมัสยิดเราสามารถที่จะทำการละหมาดอันนี้เป็นความโปรดปรานนี่เป็นเนียมัตที่เราได้รับ และเราเป็นมุสลิมเราจะอยู่อย่างไร ในแผ่นดินที่เราเรียกว่ามีความสุขและก็มีสิทธิเสรีภาพเราก็ต้องแสดงตนกับความเป็นมุสลิมที่เราจะช่วยกันกับการที่จะทำให้สันติสุขและความสุขนั้นเกิดขึ้นนะครับวันนี้ท่านพี่น้องครับ เมื่อมีมัสยิดเราก็ย้อนกลับไปในยุคของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชาวอาหรับ มาหารอซูลุลลอฮ์ แล้วก็ถามกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ข้าพเจ้าเนี่ย ละหมาด ข้าพเจ้าถือศีลอด ข้าพเจ้าทำในสิ่งที่ฮาลาล แล้วก็ออกจากของที่ฮารอม ฉันจะได้เข้าสวรรค์ไหม ข้าพเจ้าจะได้เข้าสวรรค์ไหม ละหมาด ถือศีลอดของฮาลาลทำของฮาลาลฮารอมก็คือไม่ทำ ข้าพเจ้าจะได้เข้าสวรรค์ไหม ท่านผู้ชมครับ เป็นคำถามของชาวอาหรับที่เราเรียกกันว่าเบดูอินเนี่ยนะคนหนึ่ง รอซูลุลลอฮ์ก็ได้กล่าวและก็ได้ตอบว่า คุณจะได้เข้าสวรรค์ถ้าคุณ พูดในสิ่งที่ได้ ทำในสิ่งที่ได้พูดมาเนี่ยคุณได้เข้าสวรรค์ นักวิชาการ ผู้รู้ก็ได้มาอธิบายคำพูดและก็หะดีษตอนนี้ว่า ละหมาด ถือศีลอดเนี่ยนะ และก็ของฮาลาลของฮารอมเนี่ย ต้องถามว่าวันนี้คุณเข้าถึงในเรื่องของคำว่าละหมาดหรือยัง วันนี้คุณเข้าถึงของคำว่าการถือศีลอดหรือยัง เพราะถ้าเราไปดู การละหมาดเนี่ยนบีได้กล่าวได้บอกว่าคนรู้ที่ละหมาดสองรอกาต ดีกว่าคนที่เรียนละหมาดแต่ไม่เข้าถึงแก่นแท้ของละหมาดเนี่ยนะยืนละหมาด หนึ่งพัน รอกาตนึกว่าได้ผลบุญเยอะนะสู้คนละหมาดสองรอกาตที่รู้แล้วเข้าถึงละหมาดไม่ได้ เราตรงไหนมาเป็นตัวชี้วัด ท่านพี่น้องครับซูเราะห์มุมินูนน่ะอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน คนที่ละหมาดแบบมีขุชัวนั่นคือคนที่เป็นมุมิน ดังนั้นเมื่อเขาเป็นมุมินเขาละหมาดแบบมีขุชัวแล้ววันนี้เราละหมาดเนี่ยเราละหมาดแบบไหนเราละหมาดอย่างไรเราละหมาดเมื่อถึงเวลาแล้วละหมาดให้ครบๆไปก้มๆเงยๆให้ครบไปหรือเปล่า เราเข้าถึงในเรื่องของการเริ่มต้นตักบีรเริ่มต้นของการอ่านฟาติฮะห์หรือเปล่า ดังนั้นละหมาดจึงมีระดับของคนที่ละหมาดต่างกัน แล้วเราจะทำยังไงที่ให้ไปถึงตรงนั้น เราก็ต้องกลับมาดูตัวเราเองว่าวันนี้ที่เราละหมาดเนี่ยเราตะกอรุบ เราต้องการทำตนให้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ถ้าเราจะเข้าถึงตรงนั้น ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ประการแรกเลยเนี่ยถ้าเราทำอะไรก็ตามเรามีคำว่าอัลฮุบบุ ฮุบ ความรักลินและวะลิรอซูลี เรารัก ให้กับอัลลอฮ์เรารักให้กับรอซูลเรารักเราละหมาดเพราะอัลลอฮ์เราละหมาดเพราะรอซูลุลลอฮ์เราละหมาดเพราะอัลลอฮ์สั่งเราละหมาดเพราะรอซูลุลลอฮ์ทำเป็นแบบอย่างอันเนี้ยเรามีหรือยัง ทำไมเราถึงละหมาด พ่อดุแม่ดุพ่อถามแม่ถามถ้าเราละหมาดแบบนั้นไม่ใช่ละหมาดเพราะความรัก วันนี้เราละหมาดเพราะอะไรคนเยอะเราละหมาด วันนี้เราละหมาดเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เป็นมุสลิมต้องละหมาดมันก็ยังเข้าไม่ถึงนะ แต่ถ้าเราละหมาดเพราะอะไรครับมันคือจิตสำนึกมันคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เราเป็นผู้ที่ศรัทธาเราเป็นมุมิน เราจะทำยังไงที่จะละหมาดเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูลเราไม่ละหมาดเพื่อมนุษย์เราไม่ต้องการตำแหน่งเราไม่ต้องการยศเราไม่ต้องการศักดิ์ศรีแต่เราทำอามันแค่ละหมาดกับถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ ประการถัดมาก็คือว่าเราจะต้องมีคำว่าอะไรครับโคฟ อัลคอฟูก็คือมีความกลัวกลัวใครกลัวอัลลอฮ์ กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากอัลลอฮ์ วันนี้เราละหมาดเราถือศีลอดเราไม่ได้กลัวมนุษย์เราไม่ได้กลัวใครแต่เรากลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการถัดมาที่จะทำให้ละหมาดของเรานั้นเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และมีความสุขมากๆก็คือเราต้องมีคำว่ารอยะ เราต้องมีคำว่าความหวัง หวังที่เราจะได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงประทานความสุขเนี่ยมัดในหลุมฝังศพและก็ในโลกอาคิเราะห์และก็ประทานสวรรค์ให้เป็นสิ่งตอบแทน เราไม่ใช่บอกละหมาดทุกคนเข้าสวรรค์นะ และไม่ได้บอกทุกคนจะละหมาดแล้วไม่พ้นพ้นนรกนะละหมาดฟะไวลุลลินมุศอลลีน ในกุรอานก็กล่าวว่าหายนะก็คือขุมนรกนั้นจะเป็นของใครคนที่ละหมาด และละหมาดอย่างไรเราก็ต้องไปดูกันแต่วันนี้เราละหมาดเพราะเราทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทำตามแบบอย่างของนบีเราละหมาดเพราะเรากลัวเราละหมาดเพราะเรามีความหวังนี่แหละคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เมื่อเราเป็นมุมินเราเป็นผู้ศรัทธา เราจะทำยังไงให้อิบาดะห์ละหมาดที่เป็นเสาหลัก การถือศีลอดที่เป็นเรื่องของคนจนคนรวยก็ต้องทำเนี่ยมันเกิดความเข้มข้นและเกิดการเรียนรู้ก็ต้องย้อนกลับมาว่าแล้ววันนี้ความรู้ของเราในเรื่องของละหมาดยังเป็นพื้นฐานเดิมที่เราเรียนตั้งแต่ตอนเด็กหรือเปล่า เรามีการพัฒนากับการที่อบรมเพิ่มเติมไหม ผมยกตัวอย่างถ้าจะเป็นครูที่บรรจุราชการคุณเป็นครูผู้ช่วยคุณต้องก็ต้องมีการอบรมประเมินเพื่อเป็นครูอะไรครูระดับขึ้นมาจะเป็นขอสสองเป็นครูก่อนแล้วเป็นครูขอสสองครูขอสสามขอสสี่ อาชีพครูเขายังมีการพัฒนา แล้ววันนี้เมื่อเราเป็นมุมินเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราต้องการที่จะเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เรามีการเรียนต่อยอดไหม ไม่ใช่สอนละหมาดบอกใครก็ละหมาดเป็นไม่ใช่อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ใครก็อ่านได้วันนี้เราเช็คซูเราะห์ฟาติฮะห์กับครูสักคนหนึ่งหรือยังนี่คือเรื่องที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราเป็นมุมินเราต้องมีการลด ทิฐิมีการลดอคติแล้วต้องเป็นคนที่อยู่กับอัลลอฮ์คิดอย่างเดียวเราจะทำตัวให้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องทิ้งในสิ่งที่จะเป็นเรื่องของอะไรครับ การก้าวไปสู่ตำแหน่งต่างๆเพราะมันจะทำให้เรานั้น เหมือนกับจะเป็นตัวที่ดึงเราออกห่างไกลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาครับแล้วก็ทบทวนกันอยากจะรู้ว่ามุมินที่เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์จะเป็นอย่างไรเรากลับไปทบทวนในซูเราะห์มุมินูนนะครับในอายะห์ต้นๆเนี่ยประมาณสิบเอ็ดอายะห์เนี่ยแล้วเราจะรู้ว่ามุมินที่อัลลอฮ์รักเนี่ยจะเป็นอย่างไร วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์